ขอเชิญร่วมจองเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกละ 3,000 บาท เพื่อเสริมดวงเสริมบารมีให้แก่ตนเอง และครอบครัวให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต และเพื่อเป็นการอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา ให้มีความมั่นคงสืบต่อไป ลูกเสริมบารมี 499 ลูก ติดต่อเป็นเจ้าภาพได้ที่พระอาจารย์แดงสุจิตโต เจ้าอาวาสวัดสังแก วัดศรีสังแก โทรศัพท์ 0879567528 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และนี่คือหอระฆังของวัดนะครับ ที่สร้างเสร็จแล้ว นี่คือภูมิทัศน์ภายในบริเวณวัดศรีสังแกนะครับ วันนี้ผมเก็บภาพวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ครับ นี่คืออุโบสถที่ให้ท่านจองเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตนะครับผม กำลังสร้างเสร็จแล้วประมาณ 90% ครับ รอพระราชทานวิสุงคามสีมา แล้วก็ทำระเบียงคดด้านนอกครับ ก็จะเสร็จสิ้นนะครับผม ขอบคุณครับผม